ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ BMW ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา BMW มียอดขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสิบเอ็ด คัน เปรียบเทียบกับ หนึ่งพันแปดสิบ คันที่ทำได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่ากับว่า BMW มียอดขายลดลง หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าไม่มากนักอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นปีที่ BMW ทำสถิติยอดขายสูงสุด สองพันหนึ่งร้อยสิบ คัน เท่ากับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำได้ หนึ่งพันสิบเอ็ด คันนั้น ยอดขายลดลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดช่วงเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา ยอดขายของ BMW ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำได้ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด คัน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่โควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนัก ยอดขายวูบลงมาเหลือ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ คัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งพันแปดสิบ คัน และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งพันสิบเอ็ด คัน สำหรับในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ก็เชื่อว่า BMW น่าจะสามารถรักษาตัวเลขของตัวเองเอาไว้ได้ และอาจจะปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากว่ามอเตอร์ไซค์ ห้า รุ่นหลักของ BMW ยังคงมีความแข็งแกร่งในตลาด โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั้น อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ GSA ทำสถิติยอดขายสูงสุดอันดับที่หนึ่ง ด้วยตัวเลข หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คัน อันดับที่สอง ซี สี่ร้อย จี ที Big Scooter รุ่นที่โกง ซี ซี มากที่สุด ทำตัวเลขการขายได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน อันดับสาม อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส แม้จะมีการส่งมอบรถกันเพียงแค่ แปด เดือน แต่ว่าตัวเลขการขายก็พุ่งขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสิบห้า คัน อันดับที่สี่ อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส ตลอดทั้งปีทำได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ คัน และอันดับที่ห้า เอส หนึ่งพัน อาร์ มียอดขาย แปดสิบห้า คัน สูงสุดอันดับที่หนึ่ง ในกลุ่มของซุปเปอร์ไบค์หรือซุปเปอร์สปอร์ตขนาด หนึ่งพัน ซีซี ในขณะที่ เอฟ แปดห้าศูนย์ จี เอส มียอดขาย ห้าสิบเก้า คัน อยู่อันดับที่ หก ส่วนอันดับที่ เจ็ด เป็นของรุ่น เอฟ เก้าร้อย เอ็กซ์ อาร์ สามสิบสอง คัน อันดับ แปด อาร์ สิบแปด ยี่สิบห้า คัน อันดับ เก้า เค หนึ่งพันหกร้อย จี ที ยี่สิบสาม คัน และอันดับที่ สิบ อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อาร์ ที สิบแปด คัน ก็จะเห็นได้ว่าความแข็งแกร่งของ BMW ในตระกูลของ Adventure Touring ขนาดใหญ่ ทั้ง อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส และ จี เอส เอ ที่กำลังเปลี่ยนมาเป็นรุ่น อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส และอีกไม่นาน จี เอส เอ ก็จะตามเข้ามาอีกหนึ่งรุ่น เชื่อได้ว่ายอดขายจะมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างแน่นอนครับ ทุกคนคงทราบดีอยู่แล้วว่าในกลุ่มของ Adventure Touring อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส และ จี เอส เอ ครองตำแหน่งที่หนึ่งมายาวนานหลายปี และวันนี้กำลังส่งไม้ต่อให้กับ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส และ จี เอส เอ ที่หลายคนบ่นว่า หน้าตารูปแบบดีไซน์ไม่โดนใจ แต่เชื่อผมเถอะครับว่าอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะชินตา และความสวยงามก็จะบังเกิดขึ้น เพราะว่านี่คือสัญลักษณ์ของ Adventure Touring ที่ทุกคนไม่สามารถปฏิเสธได้ มาดูกันครับว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ BMW จะยังคงสามารถรักษาตัวเลขการขายเอาไว้ได้ เท่าเดิมหรือไม่ หรือจะปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อย หรือจะปรับตัวลดลงต่ำกว่า หนึ่งพัน คันต่อปี เป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปี อีกเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนข้างหน้า ก็พอจะประเมินสถานการณ์ได้ครับ